และตอนนี้ backstage ของเราได้นำพาเก้าอี้ เอาล่ะ Happy Bo Gum ค่ะ ช่วงนี้เราจะมาพูดคุยเรื่องราวความสุขของเขา เราจะไปดูความสุขในช่วงแรกของเขากันนะคะว่า Happy Bo Gum นั้นเกี่ยวกับอะไรค่ะ
함께 보시죠.
จ๋าที่รัก ไปดูกัน Happy Bo Gum คลิปแรก นางไปท่องเที่ยว เติ้ลรักอันนี้ไปเที่ยวไหนมาคะ
미국 LA를 처음으로 가봤던 날이에요.
นั่นเป็นครั้งแรกที่ได้ไปอเมริกาที่ LA นะคะ
อ๋อ
저 곳은 미국 게티 뮤지엄이라는 곳인데요.
เป็น Getty Museum ที่อเมริกาค่ะ
ค่ะ
어, 그 잔디가 어, 너무 좋았고
ตอนนั้นที่ดีที่สุดคือชอบพื้นพื้นหญ้านะคะ
지금 다시 봐도 굉장히 설레네요.
ตอนนี้พอมาดูอีกทีก็ตื่นเต้นมาก ๆ เลยนะคะ
เอ็นดูเนาะนางมีความสุขกับพื้นดินพื้นหญ้า แม่ป้าปลื้มมากกับอะไรแบบนี้ นี่จียอนแม่ป้าภาษาเกาหลีว่าอะไรหล่อนพูดมาสิ เอออาจุมมาอะไปอีจียอนอาจุมมา sorry
아줌마 아니라고.
ถาม
ไม่ใช่อาจุมาค่ะ
ถามเขาว่าชอบผู้หญิงรุ่นอาจุมมาไหม
뭐 저는 다 좋습니다.
ชอบทุกแบบค่ะ
อ่าอาจุมมา happy อาจุมมากลับไปดูแลรักษาข้อเข่าของเราต่อ ถ้ารู้เนี่ยเราจะรู้ว่าน้องเขาชอบน้องเลยอะ <laughs> น้องชอบเที่ยวมาก ความสุขในการเที่ยวคืออะไรคะ
행복하죠.
รู้สึกตื่นเต้นแล้วก็ชอบมากเลยค่ะ
ค่ะ
이렇게 팬미팅을 함으로써 여러 나라를 방문하면서 조금 조금씩 관광할 수 있는 시간이 주어져서 감사하고 행복한 것 같아요.
เขารู้สึกดีใจแล้วก็ขอบคุณที่มีโอกาสที่ได้ไปเยี่ยมที่ต่างประเทศ โดยที่ไปจัดแฟนมีตติ้งที่ต่างประเทศด้วยนะคะ เขาก็ถึงจะมีโอกาสที่จะไปท่องเที่ยวได้ด้วย
ค่ะ อ่างั้นไปดูอีกคลิปหนึ่งไหมคะ
좋습니 다.
ไปดูอีกคลิปหนึ่งว่าเขาไปเที่ยวไหนค่ะ สถานที่ที่คุ้นเคยดูสวยงามมาก เอ็นดูเมืองไทยใช่ไหมคะ
맞습니다.
ใช่ค่ะ
เราอะเราเชื่อว่าแฟนคลับก็แอบตามเหมือนเราเหมือนกันว่าเขาไปไหนมาบ้างเมื่อวาน เราตามรู้ยิ่งกว่าคนในครอบครัวเราไปไหนอีก แต่เราก็ต้องแซงถามเขาว่าเออไปไหนมาบ้าง ไปไหนมาบ้างเมื่อวานจ๊ะ
일단
อันนี้อยุธยา
와 아유타야 사원 다녀왔었고 요.
yes
ก็ได้ไปที่อยุธยานะ
อืมแต่สำเนียงดี
또 여기가 시장으로 기억해요.
จำได้ว่าตรงนี้เป็นตลาดน้ำนะคะ
ใช่
맞아요?
ใช่
근데 일단 꽃들도 예쁘게 피고
มีดอกไม้บานสวยมากด้วย
ใช่
맛있는 음식들도 많고
มีของอร่อยด้วย
นางชอบกินจริง
날씨는 더웠지만 눈이 즐거웠던 여행이었어요.
อากาศร้อนนะคะ แต่ว่าแต่ว่า
ๆ บอกว่าคนไทยก็ทนอากาศบ้านตัวเองไม่ค่อยได้
근데 저는 여름 좋아해요.
แต่เขาชอบอากาศร้อนนะ
เอ็นดู ควรเป็นเขยเมืองไทย อืม
태국 남편이요?
ค่ะ
저요?
ใช่ อะไรก็ไม่รู้ฉันก็ตอบใช่ไปก่อน
저 괜찮아요?
เขาโอเคไหมคะ
โอเค หมายถึง หมายถึงว่าเขาโอเคไหม เขาโอเคสิ อย่าถามอะไรแบบนี้จุมมากใจคอไม่ดี แต่มีเสื้อตัวหนึ่งที่เขาใส่เป็นเสื้อช้างอันนี้ ได้มาได้ยังไงคะ
네. 코끼리 옷은 우리 태국 팬분들께서 선물로 주셨어요.
คือเสื้อช้างนะคะได้มาจากแฟนแฟนๆค่ะแฟนๆเป็นคนให้ของขวัญมา
อ๋อ
근데 너무나도 갖고 싶었던 못이 남방이었고
เป็นเสื้อที่เขาอยากได้มาก ๆ เลยนะคะ
저한테 잘 어울리나요?
เหมาะกับเขาไหมคะ
감사합니다. 선물 주신 팬분께 다시 한번 진심으로 감사드립니다.
ขอบคุณแฟน ๆ ที่ให้ของขวัญเสื้อช้างมานะคะ
ขอบคุณครับ
แล้วก็ไปเที่ยวกรุงเทพด้วย อันนี้ก็คืออ่าในฉันฉันเป็นคนไทยฉันตอบไม่ได้ด้วยว่าที่นี่ที่ไหน
여기도 와포 와 포
วัดโพเย้ฉันอายมากเขาตอบได้ฉันตอบไม่ได้ วัดโพ
맞아요 와포였어요. 어, 굉장히 건축물이 하나하나 정성을 다해 만든 것 같아서 저도 놀라기도 했고요.
ตอนที่ไปวัดโพเขาประทับใจมากเลยนะคะ
ค่ะ
วิธีการสร้างวัดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือออกแบบได้สวยมาก
그 와포 사원 내에 그림도 있었던 걸로 기억해요.
แล้วจำได้ว่าในวัดโพข้างในนั้นนะคะ มีรูปอยู่ด้วย
ใช
근 데 그 그림이 다 정교하게 손으로 그린 그림이라고 하더라고요.
่
แล้วก็ได้ยินมาว่ารูปภาพที่อยู่ในวัดเนี่ย คือคนเขาไปวาดด้วยมือเองนะคะ
그래서 너무 대단하다고 느껴졌습니다.
คือก็เลยแบบรู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมาก
นั่งดื่มด่ำ เราก็ตื่นเต้นที่นั่งดื่มด่ำกับศิลปะไทยนะคะ เมื่อสักครู่มีอีกรูปหนึ่งเหมือนเขากำลังดูทีวีอยู่ใช่ไหมคะ ใช่ไหมไปเรื่อย
맞아 요. 저 태국에서
ๆอ่า
구름이 그린 달빛이 방영하는 거 보고 너무 깜짝 놀랐어요.
คือตอนที่เขาอยู่โรงแรมอะนะคะเขาตกใจมากพอเปิดทีวีปุ๊บมีตัวเองออกมาแล้วเขาตกใจมากมีละครที่ตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
오랫동안 뭔가 잊고 살았던 것 같은 느낌이었는데
เขามีความรู้สึกว่าคือลืมไปบางส่วนไปแล้วอะนะคะ
อ๋อ
다시 한번 이영으로 연기했던 제 자신을 돌아보면서 설렜던 어젯밤이었습니다.
คือเมื่อคืนเขาก็รู้สึกตื่นเต้นที่ได้ได้มาดูตรงนี้นะคะ
เขารู้ไหมว่าคนไทยติดองค์รัชทายาทกันหมดเลย
아, 정말요?
จริงเหรอคะ
จริงที่รัก ถ้าจริงกรี๊ดดังๆอีกครั้งหนึ่งค่ะ
ขอบคุณครับ
พูดถึงองค์รัชทายาทแล้ว เราไปดูคลิปต่อไปค่ะ นี่ เราจะมาคุยเรื่องรูปเหล่านี้
와우.
อันนี้คืออะไร อันนี้คืออะไร
일단 구름이 그린 달빛 촬영할 때 찍었던 사진들이고요.
เป็นรูปภาพที่ถ่ายทำตอนที่ถ่ายละครเรื่อง
ค่ะ
아마
มูนไลท์นะคะ
이때가 지방에서 첫 촬영이었나?
จำได้ว่าน่าจะเป็นถ่ายทำครั้งแรก
ค่ะ
ที่ต่างจังหวัดอะนะคะ
확실하게 기억이 나지 않네요. 죄송합니 다.
แต่ขอโทษทีจำไม่ได้จริงๆ
ไม่เป็นไร บอกว่าไม่เป็นไร
근데 일단 구름이 그린 달빛을 촬영하면서 예쁜 한복을 많이 입을 수 있어서 저한테는 참 귀한 시- 시간이었고요.
ก็เป็นโอกาสที่ดีแล้วเป็นช่วงเวลาที่ดีมากๆสำหรับโบกอมนะคะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็รู้สึกดีใจที่ได้มีโอกาสที่ได้ใส่ชุด
더운 날씨에 한복을 겹겹이 입어야 돼서 조금 날씨로 인해 힘든 점도 있었지만
เขาก็ดีใจที่ได้ใส่ชุดฮันบกด้วย แล้วเขาก็เลยรู้สึกว่าจริง
ค่ะ
ๆ เวลาใส่ฮันบกเนี่ยอากาศมันร้อนนะคะ
응답하라 함께 하시고 칸타빌레 함께 하시고 꽃청춘까지 함께한 경피 형께서 커피차를 선물로 보내주셔서 저한테는
อันนี้คือองค์รัชทายาทไปไหนพูด
큰 힘이 됐었 어요.
คืออันนี้เนี่ยจะเป็นตู้กาแฟที่ตอนที่ถ่ายทำเรื่องรีพาย1988
ค่ะ
แล้วก็มีหลายเรื่องด้วยนะคะ
อ๋อ
เรื่อง Youth Over Flower ด้วยนะคะ คือเขาส่งกาแฟตู้กาแฟมาให้
ค่ะ อ๋อ มาถึงอีกรูปหนึ่งค่ะ
감사한 형이죠.
เป็นพี่ชายที่ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะ
ค่ะ
근데 무엇보다도 팬분들께서 응원해주신 덕분에 힘내서 잘 촬영할 수 있었던 것 같아요.
แต่ตอนถ่ายทำมันก็มีรู้สึกเหนื่อยบ้างนะคะ แต่ว่าแฟนคลับเนี่ยให้กำลังใจเขาเขาก็เลยไม่รู้สึกเหนื่อยเลยค่ะ
ขอบคุณครับ
มาที่รูปต่อไปค่ะ อ่าทำไมเลือกรูปนี้มา
일단 안내상 선배님과 또 한 번 만나뵐 수 있는 기회였고요.
มันเป็นโอกาสที่เขาได้เจอรุ่นพี่คนนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
ค่ะ
촬영할 때마다 조언도 많이 해주시고
ค่ะ
เวลาถ่ายทำละครด้วยกันเนี่ยเขาจะเป็นคนที่แนะนำหลายอย่างให้
어, 참 이 그림이 예뻐가지고 같이 선배님과 사진 찍어도 되는지 여쭤봤던 기억이 나네요.
เขาเป็นคนที่ไปขอรุ่นพี่ถ่ายรูป เพราะว่าพื้นหลังมันสวยดีนะคะ
제가 촬영하면서 연기하면서 참 좋은 분들을 많이 만난 것 같아요.
คือตัวเองรู้สึกว่าเวลาถ่ายทำละครเนี่ยเขารู้สึกว่าได้เจอคนดีๆ
จ้า
พี่รุ่นพี่ที่ดีๆ
오늘 이렇게 캄팔로도 만나고
วันนี้ก็ได้มาเจอพี่ปอด้วย
주한 선배님도 만나 뵙 고
แล้วเจอล่ามด้วย
คลิกหัวแหวนแต่งงาน
붙여주실래요?
เอาให้เขาหน่อยได้ไหม เขาบอกว่าเอาแหวนที่พี่ใส่อยู่ให้โบกอมหน่อยได้ไหม
อ๋อยไม่ให้เขาตังค์หรือฉันให้วะมันก็คุ้มนะเอาล่ะฉันจะไม่คุยกับตัวเอง แต่ว่าอันเนี้ยมันจะมี character ที่คนไทยคุ้นเคยกับชเวแท็ก character ชเวแท็กถูกไหมฉันออกสำเนียงถูกต้องใช่ไหมกับองค์รัชทายาทอียอง คิดว่า character ไหนใกล้เคียงกับตัวจริงของโบกอมมากที่สุดครับ
최택이랑 이영 중에서요?
ใช่ค่ะ
ระหว่างเชเทคกับอียองนะคะ
yeah
두 캐릭터 다 저한테는 공통점이 있는데요.
จริงๆ ทั้งสอง character เนี่ยก็มีความคล้ายคล้ายๆกับตัวเองนะคะ
ค่ะ
뭔가 내면 속의 남자다움?
ค่ะที่รัก
มือมีเหมือนมีความรู้สึกว่าเหมือนความเท่ๆของผู้ชาย
ใช่ ใช่
여유 내감?
แล้วก็มีความอ่อนหวาน
อ๋อ
아마 두 캐릭터 다 저한테는 의미가 있고 저랑 많이 닮은 역할이었던 것 같아요.
คือทั้งสอง character ก็มีความหมายต่อเขาด้วย แล้วก็ใกล้ใกล้เคียงกับตัวเจ้าตัวเขาด้วยค่ะ
그러 런데 아무래도 최택이랑 그나마 작가님과 감독님께서 저랑 가장 비슷한 역할을 선물해 주셨기 때문에 저랑 가장 비슷하지 않나 생각합니다.
คือถ้าให้เลือกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาเลือกเป็นเชเทคนะคะ เพราะว่า director กับ writer เนี่ยเขามาปรึกษากันว่า character นี้น่าจะเหมาะกับโบกอม เขาก็มอบถือว่าเป็นมอบของขวัญให้กับโบกอมนะ
อ่า
그렇다고 해서 최택처럼 신발끈, 신발끈을 못 묶거나 젓가락질을 못하진 않아요.
แต่ก็ไม่ได้ไม่ได้เป็นคนที่ผูกเชือกรองเท้าไม่ได้เหมือนเชเทค ไม่ได้เป็นคนที่ใช้ตะเกียบไม่เป็นเหมือนเชเทคนะคะ
แต่ถึงเป็นอย่างนั้นเราก็รักปะหลังจากเราดูแฮปปี้โบกอมแล้วนะคะ.